สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานทุ่งนามุ้ยนะคะ เป็นคาเฟ่ที่เขาแนะนำกัน ถ้าเผื่อว่าเรามาเที่ยวในโซนของจังหวัดนครนายก น้ำตกสาริกา ก็แวะมาแป๊บเดียวหาได้ไม่ยากเลยนะคะ แล้วก็วิวสวยงามเป็นทุ่งนา แล้วมีสะพานกลางนาด้วย จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ และนี่ก็เรากำลังเดินที่สะพานข้ามทุ่งนามุ้ยนะคะ บรรยากาศโดยรวมก็โอเคเลยนะ สดชื่นนะคะ แล้วก็เหมือนจะแดดร้อนมาก แต่ก็ลมเย็นสบายดี มีจุด ซื้อเครื่องดื่ม ค่อนข้างหลายจุดอยู่เหมือนกัน ส่วนด้านในนะคะก็จะเป็นร่มไม้ไว้ให้นั่ง มีพวกแคร่พวกอะไรเงี้ย มีอาหาร โดยรวมโอเคมากเลยนะคะสำหรับการที่จะแวะพัก เพราะว่าเดินทางเหนื่อยเนาะ แล้วเดี๋ยวทีนี้เราก็จะเดินทางกลับเข้ากรุงเทพแล้วนะคะสำหรับ คลิปนี้ก็เป็นอะไรที่แบบ ชิลๆนะคะ แล้วก็ชวนให้เพื่อนๆมาท่องเที่ยวกันจังหวัดนครนายกนะคะ สะพานทุ่งนามุ้ยนั่นเองนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมช่องเล็กๆของเราช่องไปกันเลย บ๊ายบาย